โอเค สวัสดีครับ Touring Maker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงานนี่นะประจำวันนี้นะเป็นคันที่สามของวันนี้นะครับนี่ไปอีกหนึ่งลำก็คันนี้ก็เป็นยานอวกาศ Forza สามห้าศูนย์ นะครับ เตรียมขึ้นไป ท่องเที่ยวชั้นบรรยากาศของโลกนี่ เท่ๆแบบนี้เลย ชุดนี้ถือเป็นชุดรับขวัญอีกหนึ่งชุดนะครับ แต่อาจจะเป็นชุดรับขวัญใหญ่หน่อย วันนี้มีโอกาสได้ดูแลต้อนรับนะครับ เรียกว่าคู่หวานจาก ประเทศระยองนี่ นะครับขี่มาจากประเทศระยองเลย นะครับ เพื่อมาติดตั้งชุด Grand Touring รับขวัญในชุดนี้นะครับผม อ่าก็ถือว่าเลือกของจำเป็นจำเป็นแล้วก็ของที่ต้องใช้สำหรับการเดินทางนะครับ ชุดปี๊บอลูมิเนียมสามใบของ Panther พร้อมแหลกข้างแหลกท้ายตรงรุ่น นะครับปี๊บบนเนี่ยเป็นขนาดความจุ หกสิบห้า ลิตรนะเพื่อนนะ ส่วนปี๊บข้างขนาดความจุ สามสิบแปด ลิตร นี่ครับ อ่าตอบคำถามแรกก่อนเลย ในมิติของปี๊บข้างนะครับสำหรับปี๊บอลูมิเนียมเรายังไม่พูดถึงกล่องพลาสติกนะ สำหรับปี๊บอลูมิเนียมเนี่ยถ้าติดตั้งแล้วเนี่ยถ้าโดยเฉพาะแหลกของมันเปล่าๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่กว้างไม่กว้างเกินแฮนด์ไม่กว้างเกินกระจกนะครับแต่เมื่อเราใส่ตัวปี๊บไปแล้วเนี่ยนะครับแนะนำเลยครับประมาณหนึ่งฝ่ามือ นะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือเผื่อฝ่ามือแนวนอนอย่างนี้เลยครับ นะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งที่ทางเราแนะนำนะครับสมมติในกรณีที่เพื่อนติด crash bar นะ crash bar ก็ถ้ามีเนี่ยถ้ามี crash bar เนี่ยมันจะช่วยได้ช่วยกะระยะได้ประมาณหนึ่งเลย อันนี้ผมยืนผมอ่าผมพยายามยืนตรงๆให้เห็นนะ นะครับนี่คือระยะที่ตัวปี๊บเนี่ยมันจะเกินตัวกระจกออกมานะครับถ้าเรากว้างถ้าเรากะประมาณสักอ่าฝ่ามือหนึ่งแนวนอนกะระยะได้นี่ครับ สำหรับตัว rack นะเราทำให้ตรงรุ่น อะแดปเตอร์หนาๆเก้ามิลแบบนี้เลยนี่ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็งแรง นะครับตัวนี้เรากล้ารับประกันเรื่องความแข็งแรงใช้ร่วมกันกับตัวกันตกของ Forza สามร้อย คือชิ้นนี้ นะตัวนี้เนี่ย Honda เขาจะเรียกชื่อรหัสของเขามันก็คือเหล็กจับท้ายเบาะนั่นเพื่อนนะ นะครับอ่าแต่ในภาษาของเราไม่เป็นทางการเราเรียกมันว่ากันตก นะครับมือจับกันตกตัวมือจับกันตกเป็นของ Forza สามร้อยนะครับแหลกท้ายเป็นของ จี ที อาร์ ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมสวยๆเนียบๆแบบนี้ นี่ครับ แล้วใส่จัดใส่อะแดปเตอร์ พร้อมชุดยึดแหลกข้าง นี่ครับทำตรงรุ่นให้กับ Forza อ่านะครับสำหรับตัวอุปกรณ์คอนโซลหน้าเพิ่มเติมสำหรับอ่าหนุ่มจากประเทศระยองคันนี้นะครับ ก็คือเลือกจัดตัวชุดอ่าตัวนี้เราเรียกว่าบาร์กลางแฮนด์นะเพื่อนนะบาร์กลางแฮนด์ชิ้นนี้ครับเป็นของ Revolution เมื่อมีบาร์กลางแฮนด์แล้วเนี่ยจับใส่อุปกรณ์ยึดโทรศัพท์มือถืออะไรก็ได้ละนะครับลูกค้าเลือกใช้ตัว Panther เป็นรุ่น X Series หนีบแน่นๆนะครับหนีบแน่นๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อม safety เป็นตัว ยางซิลิโคนนี่ฮะ เอาไว้รัด safety อีกชั้นหนึ่งสี่มุม ติดตั้งตัวอะแดปเตอร์สำหรับยึดที่วางแก้วปรับระดับเรียบร้อยเนี่ยฮะที่วางแก้วปรับระดับตัวนี้เป็นของ Motowolf แท้ๆเลย ยืดได้แบบนี้ครับสำหรับใส่ก้นใส่แก้วกาแฟใหญ่ๆแต่เยติใส่ไม่ได้นะใส่ได้แค่ก้นมันนะเยติใส่ได้แค่ครึ่งนึงประมาณนี้นะครับแก้วกาแฟพวกกาแฟร้านตามกาแฟทั่วๆไปใส่ได้หมดเลยถ้าปรับลงแล้วล็อกก็จะเป็นขนาดของขวด นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงว่าถ้าเราถอดตัวปี๊บออกจากตัวรถเนี่ยนะครับระยะมันจะประมาณไหนเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตแล้วช่วยช่วยทำมาหากินนิดนึงฮะ <laughs> เอใช้ลูกค้าเลยเอถือถืองี้นะอ่าครับ ตัวนี้นะครับถอดออกปั๊บ กดสลักแล้วนะปึ๊บชุดล็อกตรงนี้นะครับผม อ่าเมื่อเรากดชุดล็อกตัวนี้เรียบร้อยแล้วดึงปีดึงตัวปี๊บขึ้นประมาณเฉียงเฉียงไปข้างหลังประมาณสี่สิบห้าองศาดึงขึ้นนะครับ แบบนี้นี่ อ่าอย่างที่ย้ำนะครับตัว rack ตัวนี้เมื่อเราติดตั้ง rack อย่างเดียวแล้วเราวิ่ง rack อย่างเดียวในเมืองเนี่ยสำหรับคนที่อ่าใช้งานในเมืองด้วยเนี่ยตัวปี๊บหกสิบห้าลิตรเนี่ยไม่เกินแฮนด์ นะครับ ไม่เกินแฮนด์ไม่เกินกระจกมุดได้สบายๆเลยรวมไปถึง rack ข้างด้วย นะฮะ rack ข้างชุดนี้วิ่งได้ไม่ต้องกลัวสั่นไม่ต้องกลัวโคลงเคลงแต่อย่างใดถึงเวลาเราจะต้องต้องการติดปี๊บแล้วก็แค่เอาปี๊บมาใส่ นะครับ ล็อกเข้าไปแบบนี้ เล็งให้มันตรงหมุดกันทั้งสี่จุดนะครับแล้วก็ตบรถไปข้างหน้าแต่จังหวะที่เราตบรถไปข้างหน้าเนี่ยให้ดูด้วยนะว่ารถเราเนี่ยจอดแบบมั่นคงไหมนะไม่ใช่ตบรถแล้วรถไปด้วยเลย <laughs> ปึ๊บนี่ นะครับแล้วก็กดล็อกเกี่ยวสลับปึ๊บแล้วก็ล็อกครับผม เป็นอันออกเดินทางได้ดูภายในของปี๊บบนอ่าปี๊บข้างเขาได้หนึ่ง นะครับ ภายในมีบุ inner ที่ฝาให้และก็ที่ตัว body ตอนนี้ถือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ งานปี๊บอลูมิเนียมของ Panther ที่จะต้องให้ inner มาด้วยแบบนี้ครับ ส่วนตัวปี๊บบนนะครับความจุ หกสิบห้า ลิตร หกสิบห้า ลิตรเนี่ยใส่หมวกน็อกสองใบนะ นะครับวางหมวกกันน็อกได้สบายๆเลยสองใบ วางตั้งแบบธรรมดาธรรมดาเลยเช่นกันครับมีตัว inner ที่ฝามาให้แล้วก็ตัว inner ที่ body มาให้ด้วย โอเค รอครบแน่นถือว่าลงตัวถือว่าถือว่า เขาเรียกอะไรหล่อไม่น้อยหน้าใครในประเทศระยองเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะก็เดี๋ยวไปวิ่งในระยองเจอกันก็ทักทายได้ของคันนี้ขอบคุณลูกค้าครับที่อุตส่าห์ขี่รถมาไกลจากระยองมาอุดหนุนสินค้าเรานะครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตอีกวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ